สวัสดีครับ ผม wai4TH วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหา Vampire Knife ซึ่งเป็นไอเทมยอดฮิตสำหรับสายตีนะฮะทำให้เราอึดนะครับผม เพราะว่าเวลาตีแล้วเราจะได้รับ heal เล็กน้อยมาจากที่ตีนะฮะเล็กน้อยไม่มากนะฮะแต่ทำให้เราสามารถมีชีวิตยื้อยืนยาวต่อไปได้นะครับ วิธีการหาไอเทมชิ้นนี้นะฮะไอเทมชิ้นนี้อยู่ใน chest ที่อยู่ใน dungeon อีกทีนะครับผม ซึ่งในการเปิด chest เนี้ย คุณต้องมีกุญแจ กุญแจได้มาจากไหนนะฮะ กุญแจจะ drop จาก monster ใน biome Crimson นะฮะสำหรับ chest อันนี้นะครับผม มีโอกาส drop จาก monster ใดๆนะครับผม ตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ใน biome Crimson เนี่ย มีโอกาส drop ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งเป็นโอกาสที่น้อยมาก เมื่อคุณได้กุญแจมาแล้วนะฮะ คุณอย่าเพิ่งรีบดีใจครับ ถ้าโลกคุณยังไม่ได้ฆ่า Plantera นะฮะ คุณจะยังเอากุญแจนั้นไปเปิด chest ไม่ได้ครับผม เพราะนั้นถ้าคุณถ้าโลกนั้นนะฮะยังไม่ได้ฆ่า Plantera คุณต้องไปฆ่า Plantera ให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอากุญแจไปเปิด chest ใน dungeon ได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็ได้มาแล้วไอเทมนี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้สร้างนะครับผม อยากดูคลิปไหนต่อโปรดคอมเมนต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาให้คำตอบทีหลังนะครับผม
Make a wish, baby. Well, and I will make it come true. Make a list, baby, of the things I'll do.